บ่
จดมันติมื้อนั้น
หลังจาก สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากเขาหลบมาจากเลือก อบต. โลก งานเข้าเลยบัดนี้ โอ้ จั่งใดนี่ คือจะติดคักติดแนวแท้ เบิ่งพู้น ซ้ายขวาแม่นหมด ยามใดสิฮอดเนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้องแมว ซ่าๆ ค่อยไป โอ้ สงสัยเขาก็มาแต่เลือก อบต. โลกคือกันแหละ คือกันกับเฮานี่แหละเนาะ โอ้โห ยาวอาลาด มาแล้ว 1 ชั่วโมงผ่านไป ยังบ่ฮอดไสอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตายเท่านั้นแหละนี่ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ตามดากกันไปต่อยๆ ซ้ายก็ติดเพราะซ้าย ขวาก็ติดเพราะขวา โอ้ย ไปทางใดน้อบัดนี้ เอ้ย ติดคักติดแนวแท้ โอ้ มาแต่เลือก อบต. โลก คักกว่าเทศกาลปีใหม่ สงกรานต์ เทศกาลปีใหม่ก็บ่ติดปานนี้ดอก เขาเปิด M6 M6 ก็บ่ใจดีเปิดให้ข้อยแหน่เนาะ ปาดซ้ายปาดขวา เกิดอุบัติเหตุนี่ก็บางพอง เขาก็กลับมาเบิ่งแต่ละแหย่กันอยู่ ตาย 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 รถติด รถเยอะแยะเลย รถมีเป็นจำนวนมาก โอ้ เนี่ยเบิ่งข้างล่างยาวอาลาด โอ้ บ่ขยับเลยครับ ขยับให้ข้อยแหน่ พี่น้องก็นัดกันหลบมาเร็วโพดเนาะ หน้าหมู่เจ้าสิออกเที่ยงออกแลงไปจั่งซั้น ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มอเตอร์ไซค์ก็ติดให้เขาคือกัน อู้ย ยาวโหด เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ซะก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ